หนึ่งในธุรกิจครับที่ตอนนี้ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเราไม่ว่าจะเดินไปตามตอกซอกซอยไหนตามหอพักตามคอนโดต่างๆเนี่ยครับเราจะเห็นหนึ่งธุรกิจที่ผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดณเวลานี้เลยนะครับนั่นก็คือร้านสะดวกซักนั่นเองครับ วันนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าทำไมร้านสะดวกซักเนี่ยถึงโตเป็นดอกเห็ดเลยนะครับแล้วณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยผมบอกได้นะครับว่าระยะเวลาการคืนทุนของเงินลงทุนเนี่ยยาวมากขึ้นกว่าแต่ก่อนมากนะครับแต่ว่าทำไมคนก็ยังทยอยเปิดกันอยู่ แต่ก่อนจะไปลงลึกนะครับว่าธุรกิจร้านสะดวกซักที่เราจะพูดถึงคือแบบไหนนะครับโดยปกติธุรกิจสะดวกซักเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2แบบนะครับแบบแรกนี่ครับคือเป็นแบบเครื่องบ้านปกติทั่วไปที่เป็นเครื่องขนาดเล็กนะครับที่สามารถซักผ้าได้ทีนึงไม่เกิน10กิโลนะครับใช้เงินลงทุนเนี่ยก็จะอยู่ประมาณหมื่นกลางๆถึงแสนต้นๆไม่เกินนี้นะครับธุรกิจแบบเครื่องบ้านแบบนี้นะครับเขาก็จะเปิดอยู่ใต้คอนโดหรือใต้หอพักเอาให้แบบลูกบ้านหรือว่าคนที่อาศัยอยู่ในคอนโดตรงนั้นเนี่ยครับสามารถลงมาซักผ้าได้นั่นเองครับแต่อีกแบบนึงนะครับแบบที่2เนี่ยก็คือแบบเครื่องอุตสาหกรรมที่เป็นเครื่องฝาหน้าที่เราเห็นเป็นเครื่องสีเงินๆอะไรพวกนี้นะครับที่มีการลงทุนเยอะซะหน่อยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยครับเราจะมาคุยร้านสะดวกซักแบบเครื่องอุตสาหกรรมแบบนี้กันครับซึ่งข้อดีของเครื่องอุตสาหกรรมแบบนี้มีเยอะมากนะครับเร็วกว่าสะอาดกว่าต้นทุนต่อการซักหนึ่งครั้งถูกกว่าที่สำคัญแล้วคือค่า maintenance เนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยถูกกว่าเครื่องแบบเครื่องบ้านๆที่เราใช้กันมากเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดพูดถึงเวลาที่เราเข้าไปใช้บริการนะครับปกติร้านสะดวกซักที่ตั้งออกมา stand alone แยกออกมาแบบนี้นะครับมันก็จะดูแบบดูสะอาดสะอ้านดูน่าใช้งานนะครับรวมถึงบางแบรนด์หรือว่าบางสถานที่เนี่ยก็มีห้องแอร์แล้วก็มีโต๊ะให้เราสามารถเอาโน้ตบุ๊กไปนั่งทำงานนั่งเล่นโทรศัพท์รอผ้าเราซักรอผ้าเราอบได้เลยซึ่งการลงทุนในแบบที่2ก็จะใช้เงินลงทุนตั้งแต่ประมาณ1ล้าน up ขึ้นไปจนถึงประมาณ4ล้านบาทนะครับขึ้นอยู่กับขนาดของร้านและก็จำนวนเครื่องที่เราเอาไปวางนั่นเองครับแต่ถ้าทุกท่านสังเกตดีๆนะครับในช่วง5ปีที่ผ่านมานะครับร้านสะดวกซักเหล่านี้นะครับผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยนะครับทั้งเป็นแบบคนทำเองไม่ได้มีแบรนด์อะไรรวมถึงมีแบรนด์ต่างๆที่เปิดแฟรนไชส์ให้คนไปลงทุนได้นะครับเดี๋ยวนี้เรามาดูกันดีกว่านะว่าไอ้ร้านสะดวกซักพวกนี้มีข้อดีอะไรนะครับถึงแม้ว่าในช่วงเวลานี้จะใช้เวลาคืนทุนนานมากขึ้นนะครับแต่ว่าคนก็ยังแห่เปิดกันอยู่ครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือทำเลที่ในการหาเปิดร้านสะดวกซักเนี่ยหาไม่ยากครับแล้วก็ค่าเช่าไม่ได้แรงมากนะฮะทำเลเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าทำเลทองแบบอยู่ติดถนนใหญ่คนสามารถจอดรถได้แต่ว่าในความเป็นจริงคือร้านสะดวกซักเนี่ยสามารถอยู่ตามตรอกซอกซอยลึกต่างๆเท่าไหร่ก็ได้นะครับขอแค่ตรงนั้นมีหอพักมีคอนโดมีคนอยู่เยอะๆนะครับก็สามารถตั้งร้านสะดวกซักได้ดังนั้นเวลาที่เข้าไปในซอยลึกๆเมื่อเปรียบเทียบกับร้านริมถนนใหญ่นะครับค่าเช่าเนี่ยจะแตกต่างกันแบบ 3-4 เท่าตัวเลยครับดังนั้นต้นทุนเรื่องของค่าเช่าก็จะต่ำลงคนก็เลยนิยมเรื่องของร้านสะดวกซักมากขึ้นนั่นเองครับ อันที่2นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ผมว่าถูกใจนักลงทุนหรือว่าคนที่ไม่ได้ทำเป็นนักธุรกิจจริงจังมากๆนะครับธุรกิจร้านสะดวกซักเนี่ยไม่ต้องอาศัยความชำนาญเฉพาะด้านนะครับแค่เรียนรู้ระบบร้านนิดหน่อยก็สามารถเปิดร้านเปิดแฟรนไชส์ได้เลยเราไม่ต้องรู้อะไรที่มันเป็นเชิงเทคนิคมากๆเพราะว่าการซักผ้าเนี่ยครับมันไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นเชิงเทคนิคหรือว่าเชิงความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านมากนักนะครับแค่เรียนรู้ระบบของร้านทั้งหมดผงซักฟอกหมดเติมตรงไหนเครื่องมีปัญหาทำยังไงต้อง maintenance ยังไงนะครับเรียนรู้ระบบร้านเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยครับร้านก็สามารถพร้อม operate แล้วก็สร้างเงินให้กับเราได้เลยอย่างที่3นะครับไม่ต้องใช้คนในการบริหารจัดการลงทุนครั้งเดียวจบนั่นเองครับสำหรับใครที่เคยทำธุรกิจมานะครับเราจะรู้เลยนะครับว่าเรื่องเรื่องนึงที่น่าปวดหัวและจัดการยากที่สุดนะครับนั่นก็คือเรื่องของคนนั่นเองครับอีกหนึ่งจุดเด่นและเป็นเสน่ห์ของธุรกิจร้านสะดวกซักเลยนะครับก็คือมันไม่ต้องใช้คนในการบริหารจัดการเลยแม้แต่คนเดียวนะครับเพราะว่าตั้งแต่ลูกค้าเดินเข้ามาที่ร้านตู้ก็เป็นตู้แลกเหรียญเครื่องซักผ้าก็เป็นแบบอัตโนมัติสามารถหยอดเหรียญปุ๊บแล้วซักผ้าได้เลยนะครับดังนั้นเรียกได้ว่าทุก process เนี่ยมันจะไม่มีคนอยู่ใน process นั้นเลยคืออาจจะมีการใช้คนบ้างในกรณีที่เกิดเครื่องมีปัญหาหรือว่าต้องการ maintenance เป็น call center อะไรอย่างนั้นนะครับอาจจะมีการจ้างแม่บ้านวันละครั้งเพื่อมาเก็บกวาดทำความสะอาดให้ร้านมันน่าอยู่น่าใช้เท่านั้นเองครับอย่างที่4นะครับร้านสะดวกซักเปิดได้24ชั่วโมงไม่มีเวลาเปิดปิดเลยครับโดยปกติเวลาทำธุรกิจนะครับถ้าเป็นธุรกิจร้านอาหารหรือว่าเป็นธุรกิจอะไรที่มีเวลาเปิดปิดเนี่ย Open Hours คือเป็นช่วงที่สามารถเสกเงินเรียกเงินได้ถูกไหมครับแต่ว่าสำหรับธุรกิจร้านสะดวกซักเนี่ยครับมันสามารถทำได้24ชั่วโมงเลยมันไม่ใช่หมายความว่าเราจะซักได้เฉพาะตอนกลางวันเพื่อเอาผ้าไปตากนะครับเพราะว่าในร้านสะดวกซักเนี่ยเขาก็มีบริการอบผ้าด้วยเรียกได้ว่าผ้าสกปรกเข้าไปซักอบปุ๊บออกมาสะอาดพร้อมใช้ภายใน1ชั่วโมงเลยนะครับดังนั้นมันสามารถเปิดตอนกลางคืนก็ได้คนที่ทำงานกะดึกกะอะไรไม่ได้สะดวกตอนช่วงเวลากลางวันเนี่ยก็สามารถมาใช้เวลาตอนกลางคืนได้ครับข้อ5นะครับร้านสะดวกซักตอบโจทย์ลูกค้าแบบกลุ่มแบบครอบคลุมหรือที่เรียกว่าแมสนั่นเองครับแต่ว่ากลุ่มลูกค้าของกลุ่มที่เป็นร้านสะดวกซักเนี่ยก็มักจะเป็นกลุ่มที่เป็นผู้เช่าแบบชั่วคราวนะครับตามหอพักตามคอนโดตามแฟลตต่างๆที่ปัจจุบันตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ลงทุนซื้อเครื่องซักผ้าหรือว่าอาจจะมาอยู่แป๊บเดียวแค่6เดือน1ปีเดี๋ยวก็ย้ายไปการซื้อเครื่องซักผ้าก็เลยไม่คุ้มนั่นเองครับแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นใครครับรายได้เท่าไหร่ไม่สนใจเลยนะครับขอแค่เป็นผู้เช่าไม่ได้มีเงินลงทุนที่จะซื้อเครื่องผ้าของตัวเองก็สามารถมาใช้บริการร้านสะดวกซักได้ดังนั้นกลุ่มลูกค้าของกลุ่มร้านสะดวกซักครับก็เลยจะเป็นกลุ่ม mass นั่นเองครับซึ่งพอเป็นกลุ่ม mass เนี่ยครับมันจะจับกลุ่มลูกค้าได้กว้างมากเขาเรียกว่า market target หรือว่าลูกค้าเป้าหมายเนี่ยค่อนข้างเยอะนั่นเองครับแต่ต้องบอกกับเพื่อนๆตรงนี้ก่อนเลยนะครับส่วนตัวเองผมคิดว่าร้านสะดวกซักณเวลาตอนนี้นะครับอาจจะไม่ใช่จังหวะเวลาที่ดีสำหรับการเข้าไปลงทุนสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่แล้วครับหรือจะบอกว่าช่วงเวลาการลงทุนที่ดีที่สุดสำหรับธุรกิจแบบนี้นะครับได้หมดลงไปแล้วนั่นเองครับซึ่งข้อมูลเนี่ยผมก็เอามาจากหลากหลายที่เลยนะทั้งจากกระทู้บนเว็บไซต์จากคอมเมนต์ต่างๆรวมถึงการสอบถามคนที่ลงทุนจริงแล้วก็มีหอพักเป็นของตัวเองแล้วก็ลงทุนเปิดร้านสะดวกซักของตัวเองด้วยครับเราลองมาดูกันอีกครับว่าข้อควรระวังหรือว่าอีกด้านหนึ่งของเหรียญที่มันดูดีมากๆเนี่ยมีอะไรที่เราต้องระวังบ้าง ข้อแรกเลยนะครับธุรกิจร้านสะดวกซักเนี่ย barrier to entry เนี่ยต่ำมากๆครับเรียกได้ว่าถ้าใครอยากเปิดธุรกิจก็สามารถมาเปิดแข่งได้เลย อยากให้เพื่อนๆลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าสมมติว่าเราเปิดธุรกิจอยู่อันนึงมีคนใช้งานอยู่ 100 คนถูกไหมครับมีคนคนนึงเห็นว่าโอ้โหธุรกิจนี้กำไรดีคนใช้งานเยอะจังเลย อยู่ดีมาเปิดแข่งแล้วลูกค้าเราก็แบ่งไปเป็นคนละ 50 50 แบบเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรายได้และกำไรเราจะลดลงแต่ว่าถูกแชร์ไปให้กับผู้เล่นหนึ่งถูกไหมครับดังนั้นธุรกิจใดก็ตามนะครับที่มี barrier to entry ต่ำแบบนี้ in the long run ในระยะยาวๆนะครับมักจะเจอคู่แข่งเหมือนกับที่ร้านสะดวกซักเจอณเวลานี้เลยครับซึ่งไอ้ข้อดีที่ผมบอกไป 5-6 ข้อด้านแรกนะครับมันกลับกลายเป็นดาบสองคมที่กลับมาทิ่มแทงคนที่ทำธุรกิจนี้อยู่ด้วยเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทำเลหาไม่ยากค่าเช่าที่ไม่แพงไม่ต้องปวดหัวเรื่องคนไม่ต้องอาศัยความชำนาญเฉพาะด้านใครก็สามารถทำได้ถูกไหมครับไอ้เรื่องข้อดีแบบนี้นะครับมันทำให้คนที่อยากเริ่มธุรกิจสามารถเริ่มได้ทันทีขอแค่มีเงินก็สามารถเริ่มได้ถ้าให้เปรียบเทียบจริงๆนะครับมันก็จะมีในคำวงการธุรกิจวงการ marketing อยู่นะครับว่าเรื่องของ Blue Ocean ถ้าเมื่อ 5 ปีที่แล้วเนี่ยผมมองว่าธุรกิจนี้เป็น Blue Ocean มากนะครับเพราะว่าความต้องการการซักผ้าที่เร็วสะดวกอย่างเงี้ยครับมันยังเป็นที่ต้องการของตลาดมากๆแต่ว่าพอ ทะเลน่านน้ำไหนก็ตามหรือว่าเนื้อก้อนไหนที่มันหอมมากๆครับมันมักจะดึงดูดนักล่าคนอื่นๆเข้ามาด้วยผมก็เลยมองว่าธุรกิจร้านสะดวกซักตอนนี้เนี่ยเข้าโซนที่เรียกว่า Red Ocean ไปแล้วก็คือนักล่าฆ่ากันสู้กันอย่างต่อเนื่องนะครับพอเกิดการแข่งขันแบบนี้นะครับปลายทางของธุรกิจที่มี barrier to entry ต่ำๆนะครับแล้วก็มีการแข่งขันสูงแบบนี้เนี่ยมักจะจบด้วยสิ่งที่เรียกว่า price war หรือว่าสงครามราคานั่นเองครับพอเมื่อเกิดสงครามราคานะครับสิ่งที่จะตามมาแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือรายได้เราจะลดนะครับกำไรเราจะยิ่งบางลงบางลงเราจะแข่งราคายิ่งลดยิ่งลดยิ่งลดกำไรยิ่งบางลงบางลงเรื่อยๆนะครับนั่นแหละครับพอคู่แข่งสูงขึ้นเราเคยตั้งราคาได้สูงกำไรเยอะมากนะครับพอคู่แข่งมาต้องเริ่มจัดโปรโมชั่นหันราคาลงหันราคาลงนะครับข้อ 2 ปัญหายิบย่อยที่เราต้องเตรียมรับมือตลอดเวลาแบบ 24 ชั่วโมงเลยครับถ้าเราพูดถึงแค่ปัญหาจากตัวเครื่องนะครับปกติแล้วเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยุ่งกับไฟฟ้าความร้อนและน้ำความเย็นด้วยอะไรเงี้ยครับพอ3 3 4 อย่างนี้มารวมอยู่ด้วยกันนะครับโอกาสที่เครื่องจะเกิดปัญหาหรือว่าเกิดการขัดข้องเนี่ยมันค่อนข้างมีเยอะมากกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดอื่นๆแล้วกันนะครับอันนี้ผมยังไม่นับว่าลูกค้าเกิดใช้งานผิดพลาดเกิด user error เองนะครับอย่างเช่นไปใส่ผงซักฟอกผิดแบบแทนที่จะใส่แบบน้ำก็ไปใส่แบบผงทำให้แบบเหมือนเป็นคราบเราต้องมานั่งทำความสะอาดเนี่ยก็จะเป็นปัญหาที่ต่อเนื่องตามมาแล้วกันนะครับเวลาเรามีปัญหาเราแปะเบอร์ตามไว้ใช่ไหมแล้วเราจะเข้าไป maintenance เนี่ยบางทีลูกค้าโทรมาตี 2ตี 3เนี่ยในฐานะที่เราเป็นเจ้าของแฟรนไชส์บางทีเราก็ต้องรับสายแล้วเข้าไปแก้ปัญหาหน้างานให้กับลูกค้าเหมือนกันนะครับทีนี้พอมาถึงตรงนี้ทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าคุณเคนแล้วแบบนี้ไม่จ้างคนมาคอย maintenance แบบ 24 ชั่วโมงไปเลยล่ะ ซึ่งจริงๆ สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนผมว่าไม่มีปัญหาครับ แต่สมัยนี้เนื่องด้วยว่า margin มันบางลง รายได้ลดลงกำไรลดลงเนี่ย การที่เราจ้างคนมาดูแลตลอด 24 ชั่วโมงครับ ดังนั้นหมายความว่าเราต้องจ้างคนถึง 3 กะนะครับ ก็คือกะละ 8 ชั่วโมง ต้องเสีย man-hour ถึง 3 คนต่อวัน ดังนั้นผมกลัวว่าด้วยกำไรที่บางลงเรื่อยๆนะตอนนี้นะครับ การที่เราจ้างคนถึง 3 คน อาจจะไม่เหลือกำไรถึงกับเจ้าของเลยนั่นเองครับดังนั้นหลาย ๆ ที่หลาย ๆ สาขาที่เราเห็นนะครับเราก็เลยจะเห็นเจ้าของเนี่ยแหละครับเป็นคนเข้ามา maintenance หรือว่าแก้ปัญหาหน้างานเอง ซึ่งถ้าเกิดใครยังจะตัดสินใจลงทุนอยู่ แล้วก็กำลังอยากจะคิดว่าซื้อเป็นแฟรนไชส์หรือว่าทำของตัวเองนะครับผมแนะนำว่าถ้าใครไม่ได้มีความสามารถหรือว่าความพร้อมในการเข้าไป maintenance ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมแนะนำว่าให้ลงทุนกับแบรนด์ที่เขามีทีมคอย support ตลอดเวลามี call center มีอะไรคอยตอบให้น่าจะดีกว่านะครับซึ่งแน่นอนครับว่าต้นทุนในการลงทุนก็จะสูงกว่ากำไรต่อหน่วยที่ขายได้ก็จะต่ำกว่านะครับซึ่งตรงนี้ทุกท่านก็ต้องลองไปชั่งน้ำหนักกันดูนะครับนี่ครับพอมาถึงตรงนี้ทุกคนน่าจะพอเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าเวลาเราไปลงทุนซื้ออะไรก็ตามคนที่เขาขายเครื่องซักผ้าเนี่ยเขาก็ไม่ได้ลดราคาลงตามราคาขายที่เราขายได้หรอกครับแต่ว่าเขาก็จะขายเครื่องเท่าเดิมราคาเท่าเดิมแฟรนไชส์ก็ขายเท่าเดิมเผลอๆแพงขึ้นในช่วงที่ผ่านมาด้วยนะครับแต่ทีนี้พอรายได้ลดลงกำไรลดลง มันก็เลยจะส่งผลต่อให้ ระยะเวลาคืนทุนที่เพิ่มสูงขึ้นในช่วงที่ผ่านมานี่เองครับเมื่อก่อนทุกท่านอาจจะเห็นว่าอยู่ปีกว่าๆ2ปีใช่ไหมครับปัจจุบันตอนนี้ผมลองคำนวณเนี่ยอยู่ 4 ปีขึ้นไปหมดแล้วนะครับดังนั้นถ้าจะลงทุนอย่าลืมคิดถึงเรื่องพวกนี้ให้ดีด้วยนะครับซึ่งในความเป็นจริงอ่ะธุรกิจทุกธุรกิจนะครับมี High Season และ Low Season ของมันอย่างเช่น ถ้าใครเปิดร้านสะดวกซักแถวมหาลัยเนี่ยครับตอนปิดเทอมนี่คือเหงาแน่นอนแต่ตอนเปิดเทอมยังไงก็ขายดีถูกไหมครับดังนั้นเวลาเราทำธุรกิจเราต้องเผื่อตอนปิดเทอมด้วยถ้าเกิดใครจะทำธุรกิจกับนักศึกษาอะไรประมาณนี้นะครับต้องควรจะประเมินทั้งดีที่สุดปกติและแย่ที่สุดไปด้วย ถ้าเราสามารถรับแย่ที่สุดได้ ผมว่าธุรกิจนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับส่วนสำหรับใครที่ชอบเรื่องราวในวงการธุรกิจการลงทุนสนุกๆแบบนี้นะครับอยากให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe Think Up ไปด้วยนะครับไว้ผมจะหาเรื่องราวสนุกๆแบบนี้มาเล่าให้ฟังอีกแน่นอนครับ